ดีค่ะวันนี้นะคะก็จะมา รีวิวสกุชชี่ล็อตใหม่กันเลยนะคะเราไปดูกันเลยค่ะ เดี๋ยวก็จะทิ้ง ID หรือว่าอะไรไว้ตรง description box หมดเลยนะคะ อย่างแรกนะคะก็จะเป็นมินเนี่ยนนะคะ มี2แบบนะคะมีแบบ1ตาแล้วก็2ตานะคะ แล้วก็มีแท็กนะคะเป็นแท็ก ออกใหม่นะคะชิ้นละ110 บาทนะคะ3ชิ้นขึ้นไปชิ้นละ100นะคะ มีจำนวน5ชิ้นนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นดิงดองนะคะ ออกใหม่นะคะ ชิ้นละ150 บาทนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นชินาโมโร่นะคะ มี2แบบนะคะ ชิ้นละ150 บาทนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นเซตนะคะ มันจะมีแพนด้าสีชมพูบัชบัน บันกัดนะคะ มี2สี2แบบ แล้วก็เป็นขนมปังมี2สี2แบบนะคะ เซตนี้นะคะมี6ชิ้นนะคะ ราคา120 บาทนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นเซตการนะคะ ประกอบไปด้วยบัชบันแพนด้าแล้วก็บันนะคะ3ชิ้นนี้ราคาเซตละ100 บาทนะคะ ใครสนใจก็ตรง description box นะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ อย่าลืมมาอุดหนุนกันเยอะๆนะคะ ขอบคุณค่ะ